สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ ผู้ประกันตนนะครับในมาตรา 39 33 มาตรา 40 นะครับ ท่านทราบไหมครับว่าในการส่งเงินสมทบประกันสังคมเนี่ยท่านสามารถนำไปใช้ในการยื่นลดหย่อนภาษีได้นะครับ โดยสำนักงานประกันสังคมเนี่ยได้แจ้งว่าผู้ประกันตนตามมาตรา 39 33 มาตรา 40 ที่มีเงินได้หรือรายได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดที่จะต้องยื่นภาษีในปี 2565 สามารถใช้เงินประกันสังคมที่ส่งมาคำนวณเป็นค่าลดหย่อนภาษีได้นะครับ ผู้ประกันตนแต่ละมาตราก็จะมีสิทธิ์การลดหย่อนภาษีที่แตกต่างกันดังนี้นะครับ ในผู้ประกันตนมาตรา 33 เนี่ยขอหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย 50 ทวิ จากหน่วยงานที่ทำงานอยู่นะครับสามารถนำไปลดหย่อนตามจำนวนเงินสมทบที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกิน 5,100 บาทนะครับส่วนผู้ประกันตนมาตรา 39 ลดหย่อนตามจำนวนเงินสมทบที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกิน 3,003 บาท ผู้ประกันตนมาตรา 40 ลดหย่อนตามจำนวนเงินสมทบที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทนะครับโดยผู้ประกันตนเนี่ยสามารถที่จะนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงไปติดต่อขอคัดสำเนาการนำส่งเงินสมทบ เพื่อนำไปลดหย่อนภาษีได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่หรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัดหรือสาขาทุกแห่งทั่วประเทศนะครับคุณผู้ชมติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนหมายเลข 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ